สวัสดีครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง NOTLOL ct เช่นเดิมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Home Sweet Home กันต่อ ตอนนี้เราก็เจอกับห้องใต้ดินอันแปลกประหลาดพร้อมพงกัน
เจน
โอ้ เราก็อยู่กับเพชรเช่นเดิม โอเคปะไปกันเลย let's go
อืมได้ยินเสียงแต่เริ่มเลย
หวังว่าเพชรจะได้ยินจะได้ยินเสียงเพชรอืมนี่ เดิน อะไรเนี่ย สภาพแวดล้อม
เจน นั่นเจนเหรอ
เจน อันเจนเหรอ
เสียงน่าจะอยู่ไม่ไกล
ซ้ายขวาไปทางไหนดีเพชร
ขวาร้ายซ้ายดี
เอาซ้ายนะ
ไม่ขวา เอาขวา
มันใช่เหรอวะ หาอะไร
เข้าตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะนี่เราเจอกับภาพถ่ายมีด อุ้ย ตกใจ
อะไร
เพชรไม่เห็นน่ะ เป็นไอตัวสีดำๆคาน เมื่อกี้โคตรตกใจเลยเมื่อกี้ ถ้าเพชรเห็นนะ
ไปเขาคลิกกลับไปดูดีกว่า
คลิกกลับไปดูไม่ได้ ป่ะ เราก็ต้องค่อยๆไป
แล้วเราไปทางไหนต่อ
ไม่มีอะไรตามหลัง เมื่อกี้เราไปทางขวา แล้วมันไม่มีอะไร โอเค ทางซ้าย ฝุ่นโคตรเยอะ อ่า เราเจอทางแล้ว
อ๋ออ๋อ
ไม่มีใครตามหลังเรามาใช่ไหม
ที่เดียวกัน มีคน
ไม่ ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคมา
บ้านกว้างนะ
เปิดไม่ได้นะครับ นี่ จะเป็นอะไรกัน ภายใต้หลังประตู เปิด E F
อืมมีประตูอะไรบ้าง อ๋อเป็นบ้านไม้เหรอ
หลอนเสียงเท้าตัวเองว่ะ โอ้ อุ้ย
แล้วเรามาโผล่ที่ไหนตอนแรกเราอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ
เฮ็ด
อ๋อ
ไม่น่าใช่ว่ะ
อะไร
เห็น เห็นสองอันนี้ไหม
เออวะ
เหมือนขาไหม
ไม่ต้องคิดดูว่า
เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม
เออเอาวะเอาเลย
น่าว่าเปรตว่ะ
ได้ไม่ว่างั้นอ่ะ
ร้องโหยหวนขนาดนี้
ไม่ใช่เสียงหมาเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่เสียงหมาเหรอ
ไม่รู้ อะไรกันเนี่ย รหัส เราไม่มีรหัส
ลองสุ่มดูสุ่มดูก็ได้
ยัง เราต้องหากันก่อน มีห้องอื่นไหมอ่ะนี่ไง
เราก็ต้องเข้าห้องไปหารหัสนะ
เฮ้ย กำแพงเขียนด้วยชอล์กสามสี
อะไร
สื่อถึงอะไรบางอย่าง
อ๋อ
รหัสเปล่า เออ สีขาวกี่อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพชรช่วยจำนะ เจ็ดนะ
เออขาวใช่ไหม
สีชมพู หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด สี่ หนึ่งสอง
ยี่สิบเอ็ด
สาม สี่ สี่ เจ็ด สี่ สี่ โอเค
เจ็ดสี่
เจ็ด สี่สี่
ยี่สิบสี่ ไม่ใช่ละ
รูปถ่ายแก๊งซิ่ง
ใครวะ
อือหือ
ไอ้จำจำทะเบียนไว้จำทะเบียนไว้
ไม่น่าใช่เฮ้ย มันเดินเมื่อกี้ เราเห็นมันเดินเพชรเห็นไหม
เออ
เจ็ดสี่สี่ใช่ไหม
ใช่เจ็ดสี่
เปิดหน้าต่างไว้ทำไมวะ ใครมันกวน
เปิดหน้าต่างตอนคืน
เจ็ดเออถูกละ อ่า โอเค อี อ่า
อืม พลาดแล้วพลาดแล้ว
เรียบร้อย
ลงไปด้านล่าง เพื่อนเขาวะ ลงไปได้ทุนอีกโคตรน่ากลัว
อุ๊ย อุ อุ
โอ้
อู้หู
จะรู้ตัวเลยไหม
โอ้ เดี๋ยวนะ เราต้องก้ม เห็นแสงตั้งแต่ไกล
ใครถือตะเกียงก็ได้อาจจะมีคนถือตะเกียง
อาจจะมีโดรนก็ได้นะ
โดนเล่น
อีกแล้วเหรอ เฮ็ดเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ส่องดูด้านบนได้ไหมล่ะ
ส่อง ส่องไม่ได้
เอ้ยเหมือนเห็นมือว่ะ เมื่อกี้เหมือนเห็นมือเลย
เราสนใจสภาพด้านข้างเหรอเฮ้ย มีที่ที่ให้เราขึ้นไป
อืม
ไม่มีใครตามหลังมา
นี่
ปิดไม่ได้ โอ้
นี่เสียงอะไร
ฮัลโหล
รายงานล่าสุดจากผู้กำกับการสถานีตำรวจเมือง
มันไม่ได้ยินอะ
เสียงเบาจังวะเสียง
ยโสธร
รูปของผู้ใด
ใครสวด
ถึงการวางแผนการจับกลุ่มกลุ่มนักซิ่งรถจักรยานยนต์
เสียงเหมือนเสียงประกาศข่าวปะ
ในเขตทางหลวงจังหวัดยโสธร
นี่ไง
โดยเบื้องต้นนั้น
ปิดดิเฮ้ย
ทางตำรวจรายงานว่าสามารถจับกลุ่มนักซิ่งได้ไม่น้อยกว่าสิบราย
สถานีวิทยุกระจายเสียงท้องถิ่นจังหวัด
แต่ยังมีนักซิ่งบางส่วนที่ยังคงหลบหนีการจับกลุ่ม
ยโสธร ได้รับรายงานล่าสุดจากผู้กำกับ
รวมถึงนายพิชัยมานะไพบูลย์ผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ขโมยรถจักรยานยนต์
การสถานีตำรวจ เมืองยโสธรถึงการวางแผนจับกลุ่มกลุ่มนักซิ่งจักรยานยนต์
และเป็นหัวโจกในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ในครั้งนี้ด้วย
ช่างมาเถอะ
เอ้ามันลบไปแล้วเหรอ เหมือนเรามาแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวนะ
เอ้า
โอ้ เอ้ยเดี๋ยว
ตอนตอนแรกไม่มีไม่ใช่เหรอ
เออ ตอนแรกไม่มีไม่ใช่เหรอ อะไรวะเนี่ย
น่ากลัวใช่ไหม
เพชรกลัวบ้างไหม
ฉากน่ากลัวดี
อะไร
อ๋อ
โอ้ โอ้โน
คุณคุณน่าบอกมันอยู่เนี่ย
ตัวอะไรวะน่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ จะนึกว่าแต่จะให้หยิบข่าว
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ เอ้ยลองดูด้านบนดิหันหลัง
อุ้ยตกใจ
ลองหันไปดูด้านบนดิ เงยหน้าเงยหน้า
ไม่มี
เอาแล้วมือมันมาได้ไง
ไม่รู้ เอ้ย โอ้โห สิ่งนักบิด
ล้อ
มีอะไรไหม
ไม่มีเครื่องวะ
โอ้โห
มันนอกไม่อยากไปเลย
หน้าระเบียงแบบแบบนี้ ไม่ไปดีกว่า มีอะไรบ้างเนี่ย มีแต่เหล้า อ้าว ผมเปิดไม่ออก
เออ
อ้าว ชิบหายแล้ว เอ้า อุ้ย
อะไรวะ
เห็นไหม
อืม เอาเราก็มีทางเดียวที่ต้องไปนะ
สเลนเดอร์แมน ไม่ใช่ละ เขาพูดนั้นคือใคร สไปเดอร์แมน
โอ้โหตัวอะไร
สไปเดอร์แมน
ผีไทยไม่เคยมีนะ
ใครมันขยันจุดเทียนเอาเอาไว้วะ สายสิญจน์ก็เยอะซะเหลือเกิน
ใครมาผ่านไปตรงนี้หรอ
อย่าตามมานะ สายสิญจน์มาอยู่ที่ประตูนี้ Open แป๊บหนึ่งคันหู อะไรวะ โอเค เปิดประตูไม่ได้ วิ่งเลยละกัน
ญาติโยมทั้งหลาย
อืม
ทางโล่งๆ รู้สึก
ไว้
เดี๋ยวเราเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนแรก
น่ากลัว
การที่เรากระทำ
ตอนแรก
เสียง
ไม่ดีต่อคนอื่น
เราอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
ต่อบุพการีก็ตาม ต่อเพื่อนฝูงก็ตาม
เออ
ทำร้ายผู้มีพระคุณก็ตาม
เปิดเพื่อ
หรือแม้กระทั่ง
อ๋อทำ ปิดดีกว่า
กล่องไปรษณีย์เว้ย
ที่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้เปิดได้เปล่า
ก็ได้แล้ว
เปิดได้ ปิดได้ไหม ปิดได้
ว่าไม่ต้องไปดูด้านล่างก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูบนก่อน เออบนเปิดได้ ปิดด้วยครับ มีมารยาท
ตอนแรกเราอยู่บ้านไม้ไม่ใช่เหรอ เรามาอยู่สำนักทำงานอะไรนะ
แป๊บหนึ่งนะ
เริ่มปีกันต่อ
รู้สึก เอาจริงๆนะ น่ารู้สึกลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี
ไม่ชอบตึกเก่าอะไรแบบนี้เลย
น่ะ อหย่างวะ
เห็นไหมนะ แล้วลอง
โอ้
ลองหันหน้าไปดูดิ
เยส อย่า อย่าโดนแสงสีแดงมัน
รอบชะเง้อหน้าไปดูนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ อย่า อย่าเพิ่ง
โอ้นี่ไง ถ้าถ้าไม่เป็นเปรตนะก็คงจะไปแล้วนะ
โอ้ นานี้ รอดแล้ว
อืม
โอ้
เปรตหน้าตางั้นเหรอวะ
เฟดทำร้ายคนได้ด้วย โอ้โห
ทางนี้ กูจะเอาชีวิตรอดยังไง
เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้อีก
นั่ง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 
นั่งเหรอ
เออนั่งไปข้าง
ปิดไฟไหม ปิดเนาะ ช้าไปปะ
เดี๋ยวมีแสงสีแดงค่อยนั่นก็ได้
ฮะ
ถ้ามีแสงสีแดงค่อยนั่นก็ได้
อ่า
เคลียร์แล้ว
อ๋อ เราตกใจอะไรวะเนี่ยอ๋อ เฮ้ยอยากให้มาอยู่แต่ทางแบบนี้สิ
ขอที่อยู่ดีๆได้ไหมเล่า อืม
อืม
เอ๊ะอะไรอ่ะ
มาอีกแล้วเพชร
โดนเหรอ ไม่จะมีมีตาเดียว
ไม่รู้ อย่าเพิ่งมองมันนะจ๊ะ อะจื้อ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 
มองไปหามันมองมัน
มันมองไปแล้วเว้ย
มันโง่ไปแค่โง่มันไม่มันไม่เห็นเรา
ไม่รู้อะ นี่เปรตหรือไททัน
ไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งครับ อย่าเพิ่งรีบ เห็นเหรอ
เห็นไหมเห็น
อ๋อมันขยับอ๋อมันขยับออกไปแล้วเหรอ บ๊ายบายไซโยนาระ
นี่บนบนตึกมัน
เปรตทำร้ายคนด้วยเหรอ
ไม่รู้
เหมือนคุณรู้อ่ะ เหมือนรู้อ่ะว่าเราเดินมา เนาะ
ใช่
หน้าตาของเขาช่างหล่อเหลา
ผมเห็น
อืม เราต้องไปทางไหนน่ะ
ตรงเดินตรงไปเลย
เดี๋ยวนะ รอให้แสงมันไปก่อน เดินซ่อนแบบเดิมเนาะ
อืม
เออหันไปเธอหันไปเลย
ไปไปไป
อย่าพึ่งพี่เอสยิ่งคานช้าอยู่ ใจเย็นดิ ฮะ
ไม่หันหน้าไปทางเปลี่ยนเรา
เย่ เอ้า เหมือนรู้อะเนาะ
โอ้
อุ้ย นานี้ อ่ะ
มองเห็นกันไม่อยู่
มองไปที่อื่นเถอะ
ห้องน้ำเหรอ
เออนั่นแหละ วิ่งแล้ว
เขาปิดให้ยังไง
ไม่รู้ปิดให้แล้วกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็นครับ
เออต้องอย่างนี้ดิ
เปิดได้ไหม ล็อก เอ้า
โอ้
ประตูหาย นัดว่าเราน่าจะลงไปให้สุดนะ
ได้ เดี๋ยวเราจะขอถามหน่อย
หืม
คนปกติเวลาถือไฟฉายอะ เขาต้องถือไว้บังตาตัวเองด้วยเหรอ
ไม่รู้
อืม
อ่ากดกดแท็บ ช่วงนี้ผมต้องเข้าออกชั้นสามช่วงดึกบ่อยๆ ถ้าไม่ได้เอากุญแจมาคืน ผมจะใส่ไว้ในตู้เซฟห้องร้อยเวรนะครับ รองสารวัตรบัญชา
มันชาไม่อยากรู้ใคร
อะไร
กุญแจ ตู้เซฟตู้เซฟเหรอ
ชั้นสาม อันนี้ก็ชั้นสาม
นั่นตู้เซฟไงตู้ตู้เซฟอ่ะ มันต้องขึ้นไปไม่มีแล้วหรอก
แป๊บนึงเนี่ย มัน น่ะ
อ๋อ
เปิดได้ เฮ้ยทำไมมันต้องไปทางแบบแบบนี้ด้วยวะ อ่ะ อ่ะ จ้าเอ๋
เดี๋ยวมันก็ขี้แตกไง
<laughs> ไม่อยากเช็คเลย ไปละ
อืม อืม
รู้สึกเหมือนมันจะโผล่มายังไงไม่รู้ สถานีภูธร
สถานีตำรวจภูธร
อ๋อ ร้อยเวรนี่ไง
น็อตเลยสิบห้านาทีแล้ว
เออ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า